สวัสดีครับ คลิปนี้เราขอแนะนำ The Swarm สองพันยี่สิบ ตั๊กแตนเลือด ภาพยนตร์แนวสยองขวัญระทึกขวัญ คุณภาพจากฝรั่งเศสที่ใช้ไอเดียสุดหลอนจากแมลงตัวเล็กๆ มาสร้างความน่ากลัวและลุ้นระทึกเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวข้องกับหญิงม่ายลูกสองที่ทำฟาร์มเลี้ยงตั๊กแตนเพื่อขายเป็นอาหารโปรตีนทางเลือก แต่ปัญหาก็คือพวกมันขยายพันธุ์ได้ช้า จึงทำให้ธุรกิจของเธอแทบล้มละลาย จนเธอค้นพบว่าตั๊กแตนเหล่านี้เติบโตเร็วกว่าผิดปกติเมื่อได้รับอาหารพิเศษ แต่สิ่งที่ตามมาคือความน่าสะพรึงกลัวเมื่อฝูงตั๊กแตนเริ่มกลายเป็นสัตว์นักล่าทำให้หนังเรื่องนี้ใช้บรรยากาศที่ตึงเครียดและค่อยๆสร้างความหลอนแบบสมจริง พร้อมสอดแทรกประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมและความสิ้นหวังของมนุษย์ในการเอาชีวิตรอด ถ้าคุณชอบหนังแนวสยองขวัญที่แฝงความหมายลึกซึ้งและชวนให้ขนลุกแบบคาดไม่ถึง The Swarm สองพันยี่สิบ เป็นหนังที่คุณไม่ควรพลาดเลยแหละครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้และพบกันใหม่ในรีวิวหน้า สวัสดีครับ